น่าตัพ่อแม่ดีไหมมีครับอทำไมนนแค่นี้ก็น่าแบาแค่นี้จุดกรรคนไหนน่ารักมีไหมเออว้าเอาตายอะไอะไรพี่คนไนหรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่่มีอะไรอยากบอกเขาไหมใช่คนที่ยังบอกว่าน่ารักยังไม่ได้บอกบอกเขสิเรียกอาถัดันเนี้ยไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีไม่มีไส่งใครอยู่ไม่มีครับไปส่งใครมีมีส่งใครด้อครับ เราไม่ตส่งยังไม่ส่งยังไม่ส่งมีปิ้งใครเตือนตื่นยังงั้นไหมไม่มีเลยเฮ้ยเกี่ยวแขเดี๋ยวครับครับยิ้มปิ้งใครบ้างถ่าไว้ที่ยิ้มใคร็เดี๋ยอยู่กครูมีอะไรอันนี้เปรี้ยวหน้าตาดีนะครับเดี๋ยวครับครับยิ้มยิ้มยิ้มชอบใครครับอ๋อยิ้มครับครับเพราะชอบมีความรักครับชอบมีความรับสำหรับเขารับชอบใครครับ ไม่แน่ครับเพราีอครับชอบอะไรไหมครับอ๋อนี้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจคไมเรตองทำหน้าหลออครับนี่ครับต้องออกออกออ้ออกออกาหนึหลอมากครับงั้นสามพักเยอะไหมครับเี่ยวมีแฟนหรือยังครับนีแล้ครับแล้วครับเดี๋ยวสมมติว่าพี่เป็นคำถามคนี่เลงนพูดตี่เลยเกี่ยมีแฟนหรือยังครับมีแฟนหยนี่แล้วครับ แต่ชื่ออะไรครับแต่ชื่ออะไรครับที่จริงชื่อเล่นครับเขาแต่งชื่อจริงกับชื่อเล่นครับอาจารย์ชื่อจริงกับชื่อเล่นครับยินรานิพนธ์เทพมหันต์มีนะขอเซสพาสิครับขอรัชพาร์สยินรานิพนธ์เทพมหันต์มีครับมึงบ่นเลยครับอีกทีสิครับอีกทีสิครับยินยินอะไรครับ แฟนชื่อยินนะครับแฟนที่ยินนะครับชื่อดุปลาดนะครับชื่อุปลาส์ลาด์ปลาสลาสนะครับน่ารักไหมครับน่ารักมากครับอนเพิ์มไหมครับคอนเฟิร์มไหมครับมึงอ่ะคอนเฟิร์มเคเห็นไหมครับเห็นเด็กที่ไหนครับโรงเรียนยังไงละหลังครับครบนานหรือยังครับถามถามครบนานหรือยังครับปีกว่าครับอือแล้วเขามีเพียวคนเดียวหรอครับแล้วเขามีเพียวคนเดียวหรือเปล่าครับคนเดียวเรา